มามามาพี่น้อง หมักจันเนาะ หมักจัน หากินอย่างได้นี่ มีแต่อยู่ปากซองเนี่ยทุกคน บ้านทุกคนเอิ้นอิหยังนี่ หมักจันเนาะอยู่ลาวนี่ดอง มื้อนี้เฮ็ดคลิปแปลกๆเนาะให้ทุกคนเบิ่ง แต่ก็ก่อนอื่นหมดก็ ทักทายสบายดีก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อยู่กับบ่าวหนอมคือเก่าเนี่ย มื้อนี้ ถ่ายแบบแปลกๆก็ให้ทุกคนเบิ่งเนาะกินสมเนาะ อยู่กองต้นทุเรียนนี่แหละอากาศเย็นๆเนาะฝนสิตกเนาะ พี่น้อง มามากินหมักจันนำกันเนาะ แต่รับแดดเฮาก็ปอกเปลือกก่อนเนาะ หมักจันตัวนี้มันอยากสุกแน่นะพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเฮาสิกินแบบนี้เอาเนาะ แบบ เอาเปลือกออกนะครับสิกินแบบคำใหญ่ๆเลยนะทุกคน มื้อนี้มาแปลกๆเนาะให้ทุกคนเบิ่งถ่ายแบบแปลกๆก่อน อ๋อตัวนี้มันเหิมเนาะ ไปเอามาบางอย่างสดๆใหม่ๆเนาะ สดๆใหม่ๆนี่หัวหอมเนาะ คุยคำใหญ่ๆโดด นี่พี่น้อง อู้ ขายอีดีเนาะ มาไรเด้อผมจะมาไรผ่าได้เด้อ อู้ขายอีดีโหพี่น้องเบิ่งนี่ไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆเนาะ เนาะ นี่ อืมคำใหญ่ๆเนาะ อืม คุยหัวหอมแพ้ว พี่น้อง อืม หอมหัวแรงเนาะ แต่ว่าน้องมากินแน่นี่เนาะ แบบเดินล้างเดินงานตอนเที่ยงเนาะ กินข้าวกินน้ำเดียวกันกินสมตอนแหละ เพราะอยากชูมือเนาะ เอ้า เอ้า อืม หอมหัวแรงเนาะ อืม อืมก็เลยติดไม้ก่อน ติดใส่ซะ เอาพี่น้อง เอา ไปกินซอยจุเนาะพี่น้องก็สิขากเนาะ กินซอยจุก็สิขากว่ะ โอ้ อืม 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 อ่ะเฮ้ยเขาเองเนาะ อืม อืม อืมมีหอยง่ายเนาะ หมักจันหมักจ้อง อืม มีหนักไหมเนาะ เอาหม้อแดงนี่มั่งมากเนาะบ่นอม กินโอ้ป่าห้องเลยคน พ้นสิโตกแล้วนี่ เพิ่นว่ามีพายุเนาะ วันที่สี่หอยวันที่เจ็ด อืม อ้าว ไม่หน่วยไงเนาะ ไอ้แกงเอาเงี้ย เปลือกใหม่ โอ้เพชร แสบท้องแล้วตอนแรก ปลาแบบนี้เอาเบิ้ง สีสวดเนาะ ใส่ปลาที่ถ้วยซะ หมักจันเนาะคือสีแบบคายคือสีไหลมันบ่ค่อยมีคนขายหรอกทุกคนเป็นหมาก กินสมทั่วๆไปนี่แหละ แต่บ่ค่อยเห็นอยู่ตลาดแบบเขาเข็ดเป็นใส่ตู้แก้วนะที่ว่า รถเข็นนะเขาขายไหม คันขายแบบเป็นกล่องนะมีอยู่ตลาดดาวเนาะ อันน่ะ บางบางเบียกบ้านน้อมบาสีกับบะเนาะประมาณ กับบะมี สามบาทเนาะสิไปหาเกี่ยวเขา บันหยุด อู้ใส่กับอันนี้เลยเนาะ ใส่ถ้วย คุณนะ สดเอาเด้อบัดนี้ อู้พี่น้อง อืม อืม ผสม สวงบับๆเนาะ อืม ครับนี่พี่น้อง หมักนี่มีหอมบัวเนาะแต่กับ หมักจันเนาะซอยลงมันยานี่จันเฮิม คันดิบแห่งคักพี่น้องมันสมแบบสม อันนี้มันเฮิมเนาะมันอยากบานๆหน่อยหนึงนะ ครับนี่ อืม บ่เจ็บท้องมือสิเจ็บท้องมือได้เนาะ มา อีกครับ อืม สิลองหมาก่อน หมวกแตกเลย ช่วงขาอีก อ่าครับ หมุนหมุนหมุนมือลำเอา อืม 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 คลิปนี้ยาวๆด้วยเนาะ แบบบ่ตัด อืม เผ็ดเนาะ อืม ช่วงเผ็ดคัก ยังบ่ยอมอยู่ กินมาเพิ่มดีกว่า ได้เนาะ อืม แสบท้องแล้ว เผ็ดหลาย พี่น้อง เบิ่งนี่ อุ้ย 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 จวดดอก อย่า อิ่มเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังได้เนาะพี่น้องมากมายกินสมไปเนาะถ่ายทุกคนเบิ่งเพราะอะไรคลิปต่อคลิปเนาะเพราะอะไรลงคลิปคลิปนี้อาจสิบ่ดีหรือว่าบ่ถูกใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะบ่าวหนอมก็เฮ็ดความสุดความสามารถเลยนะพี่น้องเฮ็ดงานนำถ่ายคลิปนำนะทุกคนบ่ว่างแบบว่าสิไปถ่ายคลิปโดยเฉพาะนะอาศัยวันหยุดเอาคันว่าถ่ายคลิปดีๆให้ทุกคนเบิ่งกะก่อนอื่นหมดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวหนอมเด้อทุกคนผู้ติดตามกะผู้ติดตามกะใกล้สิถึงพันแล้วเนาะพี่น้องสิฮอดเป้าหมายของบ่าวหนอมแล้วเนาะซ้ำนี่ก็ดีใจเลยเนาะผู้ติดตามฮอดแปดร้อยแล้วก็ เอฟ ซี ก็บ่ลืมกันเนาะคอมเมนต์มาหรือว่ากดไลค์มาก็บ่าวหนอมก็ดีใจเนาะทุกคนแบบว่าให้กำลังใจกันนะคอมเมนต์ยังมาก็ได้เนาะหรือว่าเบิ่งคลิปบ่อยากเบิ่งก็ค้างเปิดเปิดใช้โทรศัพท์แล้วค้างผ้าใบก็ได้เนาะแบบว่าให้มันอันไหนนะทุกคนบ่ปั่นคลิปนะคันแม่นมันรายได้มันก็สิรายนำที่ว่ามีโฆษณานำนะทุกคนคลิปบ่าวหนอมก็เริ่มมีโฆษณาเนาะแต่ว่าเงินเดือนบ่ทันได้ทุกคนเพราะว่าผู้ติดตามยังบ่ทันถึงพันเนาะยังอีกประมาณสองร้อยคนเนี่ยทุกคนก็ถึงพันเลยเนาะก็สิฮอดเป้าหมายของบ่าวหนอมเลยเนาะดีใจเนาะคันฮอดพันก็ดีใจแหละทุกคนบ่หาบางสูงบางเป็นแสนวิวล้านวิวคือเขาดอกเนาะส่ำนี้บ่าวหนอมก็ดีใจแล้วนะคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้บ่าวหนอมเด้อทุกคนเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยให้กำลังใจกันเนาะบ่ว่าไทยบ่ว่าประเทศลาวประเทศไทยต่างประเทศก็นั่นแหละทุกคนกดไลค์ให้บ่าวหนอมนำเนาะไปทุกคนไปเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้คักได้เนาะคลิปนี้ตอนแรกกับคือเบ้าแน่ตอนแรกกับเข้าห้องน้ำอีกเจ็บท้องเนาะกินแล้วก็ถ่ายเทเนาะกินสมกินหยังนี่ถ่ายเทดีเลยทุกคนโอ้เนาะอากาศดีดีเนาะมื้อนี้ฝนคือสิตกอีกแล้วนี่ฝนนี่